พี่น้อง พาย่างข้ามสะพาน ข้ามไปบ้านพี่น้องเนี่ย โอ้ย สะพานครับ เรียกว่าสะพานไม้ครับ ตกลงนี่นี่ ขี่รถตกลงนี่นี่คักเลยนะพี่น้อง เบิ่ง เอาปลามาปล่อยนี่พี่น้อง ซื้อปลามาปล่อย ปล่อยให้เขาไปแล่นห้วยน้ำคลองน้อยสิล่ะ นี่ มันเขาเล่นน้ำ เขาขึ้นหาปลาบ่ เบิ่ง น้ำใสเห็นตัวปลา อยากย่างเมือเด้อพี่น้อง บัดไปทางใดน้อเฮือน นี่ครับ มีแต่ป่า ป่าไม้ธรรมชาติ ทางพุ้นก็เป็นภูเขา <coughs> โอ้ พี่น้อง วิวภูเขาธรรมชาติ บ้านอยู่ตีนผาเด้อครับพี่น้อง พาเบิ่งบ้าน บ้านอยู่ตีนผาธรรมชาติ อุ้ย แข่บ่พี่น้อง นึกว่าแข่ เห็นแต่หลัง โอ้ จะเป็นหนองน้ำพี่น้อง พุ้นตีนผา อยู่บนผา หมู่บ้านเก้าหลัง บ้านนาขามใหญ่พี่น้อง แถวนี้ก็เป็นบ้าน บ้านตีนผา น้ำท่วมนะครับแถวนี้ หน้าน้ำมานี่ท่วมเพิ่นว่า ทางพุ้นออกไปทางพุ้นก็ได้ เบิ่ง นี่ก็บ้านนาขามใหญ่ หมู่บ้านชนบท นี่ครับ พุ้นก็เป็นวัด โอ้ วัวควายหลาย นี่คือหมู่บ้านเก้าหลังครับพี่น้อง บ้านนาขามใหญ่ หมู่บ้านเก้าหลัง แถวชนบทนี่พี่น้อง นี่ก็เฮือนมันกำลังปลูกสร้างใหม่ครับนี่ นี่ก็บ้านเก่าบ้านโบราณยังมีไม้ เอาไม้เฮ็ดบ้านอยู่ นี่นะครับ เอาไม้ทำบ้าน โอ้ <laughs> ซื้อปลา มาตลาดครับ ไปซื้อปลา ไปย่าง โอ้ มาพี่น้องมาเบิ่งบ้านใหม่เพิ่นกำลังเฮ็ดสร้าง เอาไม้เด้บ้านเพิ่นครับ <coughs> นี่คือบ้าน หมู่บ้านเก้าหลัง ไปทางใดเด้อบาด ขึ้นสะพาน ขึ้นภูผา เนาะ ตกคลองครับ ย่างพอดีตกหนองคลอง มันคือศาลาวัด มันเป็นศาลาวัด โอ้ มันตกคลองเด้อ โอ้ เด้อ สาว มีผู้สาวย่างมานำครับพี่น้อง อันนี้เป็นภูผา โอ้ย ไป โอเคครับ ถึงแล้วครับ